การเมืองมันเริ่มเปลี่ยน วันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้ว หลังจากศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยฝ่าฝืนจริยธรรม ของนายภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพันตำรวจเอกทวี ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ระทึกสิครับไม่ระทึกได้ไง ระทึก เรื่องนี้มันมาจากไหนมาจากปม ดี เอส ไอ ที่ไปรับคดีหัวสวเป็นคดีพิเศษ เขาบอกว่ามันส่อแทรกแซงการทำงานของกกต.แต่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ ที่รับเรื่องไว้ เมื่อวานซืนที่ผ่านมา แล้วมติเป็นเอกฉันท์ด้วย ที่จะรับวินิจฉัยนายภูมิธรรมเวชยชัยและพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เกี่ยวกับเรื่องของการสั่งให้ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงาน ในบังคับบัญชาของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รับทำคดีหัวสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีที่แล้ว ให้เป็นคดีพิเศษ ตรงนี้ที่สวเขาแคลงใจบอกมันเข้าข่าย กลั่นแกล้ง เข้าข่ายกลั่นแกล้ง เข้าข่ายแทรกแซงกกต.เข้าข่ายแทรกแซงวุฒิสภา ซอฝ่าฝืนจริยธรรม ตรงนี้นักกฎหมาย หรือหลายๆคนที่รู้กฎหมายเขาบอกว่า มันมีโอกาสจะหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรี แต่ โชคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่สั่งให้ รัฐมนตรีทวีและรัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะ แล้วให้ยื่นคำชี้แจงภายในสิบห้าวัน แล้วศาลก็มีมติ นะเมื่อวานนี้สั่งให้นายสมศักดิ์ นายนายสมชาย เล่งหลัก ซึ่งให้พ้นจากตำแหน่งสวเพราะไปต้องคำพิพากษา เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง โดนไปสิบปี นะเดินหน้ามุ้ยกลับบ้านเลย ทีนี้เรื่องนี้ เอาละเอียดนิดหนึ่ง นะผมต้องให้ความเป็นธรรม กันทั้งสองฝ่าย เรื่องมันเป็นมาโดยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์ แสงเพชร ซึ่งท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสว ก็ไปเข้าชื่อมาเก้าสิบสองคน พอเข้าชื่อเสร็จแล้ว ก็เสนอคำร้องต่อประธานวุฒิสภา แล้วก็กล่าวอ้างว่านายภูมิธรรมเนี่ย รองนายกเนี่ยผู้ถูกร้องที่หนึ่ง ในฐานะประธานกรรมการคดีพิเศษ นะซึ่งดูแลสวดูแล ดี เอส ไอ อยู่ด้วย และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องผู้ถูกร้องที่สอง ในฐานะรองประธานกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนี่ย เขาเสนอเรื่องขอให้ตรวจสอบกระบวนการเลือกสว เมื่อปีที่แล้ว ให้ คณะกรรมการคดีพิเศษ เพื่อมีมติกระทำการ นะมีมติว่า พวกสวเนี่ยกระทำความผิดกฎหมายอาญาอื่นๆแล้วเอามาเป็นคดีพิเศษ ตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งวงเล็บสอง เขาบอกว่าอย่างเนี้ย มันเป็นการแทรกแซงหรือครอบงำ หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นเครื่องมือแทรกแซงกระบวนการตรวจสอบการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นการกลั่นแกล้ง เป็นการกดดัน ข่มขู่และครอบงำสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ เขาบอกตรงนี้มันขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจและฝ่าฝืนหลัก นิติรัฐนิติธรรม ฝ่ายวุฒิสมาชิกเขาบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันถือว่า ผู้ถูกร้องทั้งสองคือรัฐมนตรีภูมิธรรมกับรัฐมนตรีทวีเนี่ย ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และมีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้า เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และ นายภูมิธรรม รัฐมนตรีกลาโหมและรองนายกเนี่ย ต้องสิ้นสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสี่ ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเก้าหรือไม่ คิดตามผมครับ ทีนี้เรื่องนี้เมื่อไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็พิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องประกอบเอกสารประกอบคำร้อง ศาลก็เห็นว่า กรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสาม ประกอบมาตราแปดสิบสองวรรคหนึ่ง และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราเจ็ดวงเล็บสี่ ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีมติไงล่ะ มีมติเป็นเอกฉันท์เลยครับ เก้าสิบ เต็มที่เลย อัดเต็มที่เลย รับคำร้องไว้พิจารณา และให้ผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรียุติธรรม และนายภูมิธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกเนี่ย ยื่นคำชี้แจงภายในสิบห้าวัน ตามข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหามานะให้ยื่นคำชี้แจงภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราห้าสิบสี่ ส่วนที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา กรณี ให้ผู้ร้องผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันเอกทวีรัฐมนตรียุติธรรมและคุณภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมและรองนายก หยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบสองวรรคสอง นะแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้อง ยังไม่ปรากฏเหตุอันควรสงสัย ว่ามีกรณีตามที่ถูกร้อง ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีมติครับ มีมติเป็นเอกฉันท์ในชั้นนี้ว่าเอาละยังไม่สั่งให้ ผู้ถูกร้องคือรัฐมนตรีทั้งสองเนี่ย หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะแล้วก็แจ้งให้คู่กรณีทั้งสองคือฝ่ายวุฒิสมาชิกและฝ่ายรัฐมนตรีเนี่ยทราบ นะ แล้วก็แจ้งให้ประธานประธานวุฒิสภาทราบ แจ้งให้ผู้ถูกร้องคือคือนายภูมิธรรมทราบแจ้งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องผู้ถูกร้องที่สองทราบ นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นะเมื่อวานที่ผ่านมา เรื่องนี้ทำผู้คนตกอกตกใจกันยกใหญ่ ถามว่าทำไมไม่ตกใจ ทยอยเชือดไงล่ะครับ นี่คือการทยอยเชือดรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ทยอยเชือดรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง และเป็นการเชือดตัวใหญ่ซะด้วย เพราะภูมิธรรมเป็นรองนายกเวลานายกไม่อยู่ นายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊งไม่อยู่ แพทองธารไม่อยู่คนที่ทำหน้าที่แทนนายก คือนายภูมิธรรมสหายใหญ่สหายอ้วนนี่แหละ ก็เป็นตัวใหญ่ เป็นคนที่ทักษิณไว้วางใจที่สุด เพราะเอามานั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม มีความมุ่งหมายมีความต้องการจะแก้พระราชบัญญัติกระทรวงกลาโหม แต่ทหารเขาแข็งไง ทหารเขาแข็งเขาไม่ยอมให้แก้ เรื่องนี้ก็คาราคาซังไม่ยอมไม่กล้าเสี่ยง หลายคนก็ยุแยงตะแคงรั่วบอกเอาหัวชนเลยชนรถถังมาเลย ไม่ต้องไปกลัวเอาหัวชนรถถังไปเลย นี่นี่ผมไม่ได้ยุแยงนะ แต่ตะแคงรั่วนิดหน่อย <laughs> ไม่สำเร็จ ในการจะเข้าไปแทรกแซงสภากลาโหมไม่สำเร็จ และที่โดนเนี่ยไม่ใช่เรื่องสภากลาโหม นะมันเป็นเรื่องจริยธรรม นะที่ให้สอบสว นะ ดำเนินคดีสว นั่นแหละ เขาก็เลยแค้นต้องชำระแค้น เพราะนายภูมิธรรมเป็นประธาน ของ ดี เอส ไอ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรองประธานโดนทั้งคู่ แต่จะพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ ก็ต้องไปว่ากันในกระบวนการ มีเวลาสิบห้าวันที่จะชี้แจง หลายคนที่มองในประเด็นการเมืองเนี่ย เขามองว่าเนี่ย เป็นการทยอยเชือด รัฐบาลแพทองธาร เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู นะอย่าให้ใครหือมาเล่นกับสวสีน้ำเงิน เพราะสวสีน้ำเงินเนี่ย ได้รับการปลุกเสกมาแล้วจาก ครูใหญ่ แล้วเป็นคนที่มีอานุภาพในการตั้งองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญใครพ้นจากตำแหน่งสวจะเป็นคนตั้งแต่งตั้ง นะปปชใครพ้นจากตำแหน่งสวจะเป็นคนปลุกเสกให้ นะปปง นะก็จะเป็นคนปลุกเสกให้แม้กระทั่งกกตและองค์กรอิสระทั้งหลายและใหญ่ไหมล่ะ เออ ใหญ่ไหมล่ะ แต่ก็ชมในความกล้าหาญของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องและ คุณภูมิธรรม เวชยชัยที่กล้า เอาหัวเข้ามาชน สู้ยิบตาไม่กลัว นี่คือความกล้าหาญของนายภูมิธรรมและความกล้าหาญของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง นะสู้เต็มเหยียด สู้เต็มฤทธิ์อะไรจะเกิดขึ้นช่างมัน นะเพราะเขาถือว่าเขาทำด้วยสุจริตไง ทำด้วยความสุจริต นะแล้วไปดูเนื้องานแล้วการได้สวเข้ามาในคราวนี้ มันเป็นไปด้วยความสง่างามหรือไม่ ตรงนี้เป็นคำถาม ว่ามันเป็นไปด้วยความสง่างามหรือไม่ คือมันเป็นไปด้วยความไม่สง่างามไง เขาก็มีสิทธิ์ตรวจสอบ เขาก็ใช้ ดี เอส ไอ ผลสุดท้าย ก็เป็นเรื่องของการฟอกเงินหรือเปล่า นี่ เป็นการฟอกเงินหรือเปล่า อันเนี้ยน่าสงสัยก็ต้องติดตามกัน